หนึ่งสองสามสี่ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ทดสอบหนึ่งสองสาม
กี่โมงนะครับ บ่ายสอง สองครึ่งครับ
จะทำบุญครับโยมจบซะก่อนแล้วก็ใส่ตู้ลงไปนะโยมนะ ขอเชิญเข้าด้านในได้โยมนะขอเชิญเข้าด้านในได้เลยครับ เชิญเข้าด้านในครับโยมครับนะเชิญ นะแล้วแต่ญาติโยมทั้งหลายจะทำบุญนะโยมนะ เป็นค่าน้ำค่าไฟของทางวัด นะครับเป็นค่าน้ำค่าไฟของทางวัด เหลือจากค่าน้ำค่าไฟแล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะจัดสร้างศาลาอเนกประสงค์นะตามที่ป้ายได้ติดไว้ข้างหน้าพระวิหาร นะฮะ หรือว่าบรรดาญาติโยมทั้งหลายต้องการจะ แล้ว โยมเอาดอกไม้ใส่พานมานะโยมมาเราเดินตรงเข้าไปด้านบนครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพุทธทีมังกรรุ่งเรืององค์จริงอยู่ด้านบน นะ ไปปิดทองขอลาภขอพรจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพุทธทีมังกรรุ่งเรืองนะโยมนะพรุ่งนี้อีกวันเดียวก็จะขึ้นปีใหม่แล้ว นะโยมจะได้แต่สิ่งดีๆครับสมกับ โยมไปรอดได้เลยครับ อาจจะมีพระคุณเจ้าคอยรอต้อนรับอยู่แถวโน้น นะครับโยมเดินตรงไปก่อนนะเดินตรงไปก่อน เพราะมันขึ้นหน้าเดียวมันเป็นทางลาดโยม น ก็โยมไปเลี้ยวข้างหน้านะโยมนะ เลี้ยวขึ้นไปแล้วโยมก็เดินไปแถบร่มๆมาลง แถบร่มๆทางพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์นะโยมนะ เพราะเราต้องไปลอดแถบนู้นขึ้นมาเพราะลอดตรงนี้ลงไปไม่ได้เป็นการสวนทางกัน
ที่อันเดิมก็ได้ แม่ ถ่ายรูปอยู่
อ่ะยายสองหนึ่ง
ออกไปแล้ว
หนึ่งสี่สองหนึ่ง
อะไรแล้วเขายังไม่เห็นเลยเลขอะไรอ่ะ
เลขเดียวกันทำไม ตรงกันสองคน
เชิญนะเชิญทางแถบนี้นะโยมนะ เหมือนกับนี้ก็เพียงทางพระเดชพระคุณนะที่โยมทั้งศาลพระภูมิทั้งหลาย